ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะคะ เสียงจะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบาร์บี้เพิ่งสอนนักเรียนลูกศิษย์คลาส 21 วันลืมแฟนเก่าดุเดือดมาก บาร์บี้เพิ่งตั้งชื่อภาษาอังกฤษคลาสนี้ได้ จะตั้งชื่อว่าคลาส Detox of Love มันแบบว่ามันเหมาะกับทุกคนมากเลยนะคะ ที่แบบก่อนที่คุณจะแบบมีความรักครั้งใหม่หรือว่าเหมือนแบบคุณได้ปัดเป่าแบบคลาสเนี้ยมันทำให้คุณแบบปัดเป่าพลังงาน energy ที่มันแบบแย่ๆอ่ะโหมันแบบมันปังมากบาร์บี้ก็ไม่คิดนะว่าแบบมันจะแบบจะสอนมาแบบดุเดือดอะไรขนาดนี้มาก่อน จนกระทั่งแบบเราได้สอนนี่แหละ <laughs> คือแบบคุ้มมากนะคะทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะมาราคาไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบมาให้ทันราคาพิเศษพิเศษเนี่ย ก็มาให้ทันหลังจากบาร์บี้สอนเสร็จเนาะ ก็คือแบบทุกคนรีบๆลงสมัครประมาณคนที่เข้ามาดูก็คือเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม ก็คือแบบภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ บาร์บี้ก็จะให้ราคาพิเศษ และหลังจากนี้ราคาจะอัพขึ้นเรื่อยๆ จนถึงราคาเต็ม บอกเลยว่าคลาสนี้คือแบบหลักหมื่นได้เลย เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นคลาสที่เหมือนแบบคนที่อยากปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในชีวิต คนที่เจอความรักที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก คนที่อกหักเสียใจมาแบบเหมือนเสียใจมานับไม่ถ้วนอะไรก็แล้วแต่อะ คือควรจะมาคลาสนี้เลยจริงๆ บอกเลยว่าเงินที่คุณเสียมาเอาจริงๆแบบมันซื้อชาบูยังแพงกว่า แล้วก็แบบว่าบางทีมันเปรียบประเมินคุณภาพหรือว่าประเมินราคาไม่ได้จริงๆอะ ถ้าคุณได้ปลดล็อกชีวิตของคุณ แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น บาร์บี้แบบตั้งใจทำคลาสนี้มาก คือดุเดือดมากนะคะ ใครที่อยากเรียนกับคลาส Romantic Angel นะคะ ตอนนี้บาร์บี้สอนอยู่ ถ้าอยากได้ราคาพิเศษก็มาให้ทันที่บาร์บี้สอนอยู่เนาะ แต่ถ้าใครมาไม่ทันก็ยังได้ราคาพิเศษอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอัพขึ้นเรื่อยๆนะ บอกเลยคลาสนี้หลักหมื่นหลักแสนแน่นอน จริงๆ อันนี้จากใจเลย มันเหมือนแบบ เหมือนคุณไปโค้ชส่วนตัวเลยอะคลาสเนี้ยแล้วก็คลาสที่จะสอนเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้เลื่อนไปเป็นเดือนมีนาคมแล้ว เพราะว่าคลาสนี้ดุเดือดมาก <laughs> ก็เลยแบบต้องเลื่อนไปก่อนเนาะ ก็จะเป็นคลาสยาเสน่ห์นะคะ ยาเสน่ห์รักกูหลงกู คือมันจะเป็นคลาสที่แบบใช้จิตวิทยาสำหรับคนที่แบบอยากได้แฟนเก่ากลับคืนมาหรือว่าอยากแบบทำให้เขารัก ไม่ว่าแบบใครก็แล้วแต่เงี้ย เราจะสอนวิธีการแบบสื่อสารเนาะ ใช้จิตวิทยาทำยังไงแบบที่เราจะแบบเหมือนทำยังไงให้เราแบบประทับใจเขาได้อะไรเงี้ย ทำยังไงจะรู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วก็แบบสื่อสารยังไงคุยยังไงให้เขารักเรา คือมันจะยิ่งกว่ายาเสน่ห์อีกอะทุกคน คือแบบการที่เราดีดยาเสน่ห์คือมันก็ทำให้เขาแบบรักเราใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ยาวอยู่คงกระพันอะไรอย่างเงี้ย คาร์ดเนี้ยคือเหมาะกับคนที่แบบต่อให้เป็นแฟนกันแล้ว ถ้าแบบเขาไม่ใส่ใจแล้ว หรือว่ากำลังไปมีมือที่3อ่ะ ก็สามารถใช้คาร์ดเนี้ยดึงใจแฟนกลับมาได้เนาะ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของการงานก็ได้ คือคุณอยากให้ใครรักคุณก็ดีดจ่าดีดเอียเสน่ห์นี้ไปเลยนะคะ จากที่แบบใช้พวกของมนต์ดำแล้วก็ใช้จิตวิทยาแทนนะคะ แล้วก็อีกคาร์ดหนึ่งคือคาร์ดไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนก็ add ไลน์มานะ ถ้าทันราคาพิเศษนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลย โอ้ my god ใครอยากดูส่วนตัว add ไลน์มาได้นะ หรืออยากปรึกษา consult อะไรอย่างเงี้ย หัวข้อวันนี้ที่ว่าอยากจะทำคือหัวข้อ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ก็อัปเดตความรู้สึกไปก็อัปเดตว่าเขาคิดถึงเราไหมเหมือนกันเนาะ โอ้ย คือแบบ สุดยอดมาก แบบเป็น คือแบบ หลายๆคนลูกศิษย์บอกว่าดีกว่าการดูดวงอีกอะ คือแบบบี้ภูมิใจมากนะคะ ที่บี้ใช้ระยะเวลาแบบนานมากกว่าบี้จะแบบสร้างคอร์สหนึ่งมาอะไรเงี้ย แบบวันนี้คือแบบเรารู้สึกว่าเราทำอย่างเต็มศักยภาพ เราก็รู้สึกเราภูมิใจมากๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงเราไหม เป็นไพ่แบบ random reading เนอะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณนึกถึงหรือว่าตั้งจิตอยู่นะ แล้วพี่จะเปิดพื้นดวงนะ ใครที่อยากดูโห โอ้โห คิดถึงไหมอ่ะ คิดถึงดี ใครที่อยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงเพราะว่าคุณกับเขา อุ้ย คิดถึงลืมไม่ได้ เสียดาย แฟนเก่าอีกแล้วใช่ไหม ช่องแห่งรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ ช่องนี้ เชี่ยวชาญอยู่สองอย่างเนี่ย ก็จะเป็นคนเก่าที่เสียดายคุณ คิดถึงค่ะ คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงลืมไม่ได้ คิดถึงเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงแบบ คิดถึงทรมานอะ แล้วก็คุณกับเขาไม่มีสถานะกันแล้วนะ ถ้าเกิดมันตรงอะนะ โหยแบบ เสียดายอะ เสียดายที่คุณกับเขาแบบไม่ได้เริ่มต้นใหม่กัน เสียดายที่แบบคุณกับเขาแบบ เหมือนแบบไม่สามารถสานความสัมพันธ์ได้อะ คิดถึงคนเก่าด้วย แอบส่องด้วย คิดถึงลืมไม่ได้ คิดถึงนึกแต่เรื่องของคุณ เสียดาย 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 เขาคิดถึงเขาเสียดายคุณ เขาคิดถึงเขาเสียดายคุณ มันก็จะมีแต่คำนี้เลย ที่แบบ ไม่รู้สึกว่าเหมือนคุยกับเขาแบบเลิกกันไปแล้ว แบบจบกันไปแล้ว ไม่ได้คบกันแล้วอะค่ะ แล้วก็แบบโดยเฉพาะตอนกลางคืน เขาว่านึกถึงคุณฝันถึงคุณ คือบางทีชวนแฟนเก่าของคุณมาเรียนคลาส 21 วันปลดล็อก เขาเรียกว่า 20 วันลืมแฟนเก่าหรือว่า Detox Love ก็ได้นะคะ รู้สึกว่าเขาแบบจะแบบหลงคุณมากแล้วเขาก็ลืมคุณไม่ได้เลย แต่ก็ดีเนาะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มีคนลืมเราไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาลืมเราไม่ได้จริงๆนะเขาคิดถึงเรามากแล้วเขาก็มาส่องเราด้วยนะแต่บางคนอาจจะแบบ เหมือนแบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้ account จริงหรืออาจจะแบบแค่มาส่องเฉยๆไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรอะไรประมาณนี้คิดถึงมาก เหมือนแบบว่าพี่รู้สึกว่าความในใจของเขาอ่ะคือเขาแบบอยากได้คุณแบบเป็นแฟนนะหรือว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะหรืออยากได้คุณเป็นตัวจริงนะแต่ว่าเหมือนแบบมันทำไม่ได้อะไรแบบนี้หรือว่ามันแบบมันสายเกินไปแล้วคือเขารู้สึกแบบเขาเสียดายโอกาสอ่ะคือเหมือน คนที่แบบเสียดายอะไรซ้ำๆเสียดายแล้วเสียดายอีกอ่ะคือมันจะมีแบบเหตุการณ์ในชีวิตของเราบางทีหรือว่า แม้กระทั่งเรื่องของความรักอะที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบเสียดายมากเลยทำไมเราไม่ตกลงวะทำไมวันนั้นไม่ทำแบบนี้วะทำไมเราไม่คบกับเขาวะคือมันจะมีคนในชีวิตของเราที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกแบบเสียดายเขาอะไรเงี้ยคือคุณก็คือคนคนนั้นในชีวิตของเขาที่เขารู้สึกแบบเสียดายมากๆอะไรเงี้ย คือเสียดายแหละเสียดายแหละมองออก เสียดายแหละมองออก เสียดายคุณเสียดายคิดถึงคิดแต่แบบวนเวียนแต่แบบเสียดายทำไมเราถึงไม่ได้คบกันทำไมแบบ เรื่องของเรามันไม่เป็นจริงอะไรแบบเนี้ยแบบทำไมเราถึงแบบเจอกันช้าไปอะไรแบบเนี้ยคือ ประมาณเนี้ยมันยังไม่แบบรักสามเศร้านะแต่แบบ อาจจะเสียดายที่แบบปฏิเสธคุณไหมเสียดายที่ทำให้คุณเสียใจอะไรแบบเนี้ย รู้สึกแบบเสียดายอะเสียดายอย่างเดียวเลย นึกถึงแบบ อารมณ์แบบคนเสียดายอะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบลึกๆเลยว่าเขาคิดถึงเราเรื่องอะไร เขาคิดถึงเราทำไม สับไพ่โหดหน่อยนะ คิดถึงฝันถึงด้วยนะ มันเป็นจิตใต้สำนึกของเขาน่ะ เพราะว่าคุณกับเขาเหมือนคนไม่ได้คุยกันแล้วเลยอะ มันต่างฝ่ายต่างไปมีชีวิตของตัวเอง ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่แสดงออกคือเหมือนแบบพอไม่ได้แสดงออกมันก็จะยิ่งอึดอัดปะเขาก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดที่ไม่ได้แบบแสดงออกที่ไม่ได้พูดในสิ่งที่อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คุณกับเขาไกลกันแล้วแล้วพี่รู้สึกว่าตอนที่เขาคบกับคุณน่ะมันน่าจะมีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างเช่นแบบเรื่องเซ็กหรือเรื่องแบบเขาจะมี passion กับคุณคือเหมือนแบบว่าเขาเสียดายอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคุณอาจจะเป็นคนดังมีชื่อเสียงหรือตอนที่คบกันคุณแบบคอยช่วยเหลือคอย support เขาแล้วแบบเขาไม่มีสิ่งสิ่งนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนแบบเขาพลาดโอกาสดีๆไปแล้วคุณกับเขาเหมือนห่างไกลกันไปเรื่อยๆคือเหมือนไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือถ้าติดต่อสื่อสารก็คือน้อยมากแบบแทบจะไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณกับเขาเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างแล้วแล้วก็ขึ้นไพ่ justice ป้ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความถูกต้องนั่นหมายความว่าคุณกับเขาก็รักเก่ารักสามเศร้ากับแฟนเก่าอะเนาะก็คือแบบมันจะมีใครสักคนหนึ่งอะที่มีแฟนแล้วไพ่ใต้สำรับก็เป็นไพ่ ไพ่ความห่างไกลคุณกับเขาไกลกัน คือเหมือนไกลกันก็ยิ่งคิดถึงพอคิดถึงเหมือนแบบคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบเหมือนเป็นคนเก็บกดแบบว่าฉันต้องเก็บซ่อนนะ คือแบบเพลงที่แบบจำเข้ามาในคลิปของบาร์บี้เยอะมากก็คือเพลงพูดในใจใช่ปะ อยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอ และยังคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ย มา เขาทำยังไงต่อ ก็เหมือนแบบเขาก็ไม่ take action เนาะ จริงๆมันก็เหมือนเรื่องเดิมๆ เขานิ่งมากเลยอะค่ะ เขานิ่งมาก แต่เขาก็ทรมานมากนะ เป็นเก่าแน่นอน ไกลกัน ยิ่งไกลยิ่งทรมาน ยิ่งห่าง ยิ่งเก็บไว้คนเดียว ยิ่งเก็บกด จะเป็นบ้ารัก เหมือนแบบว่า ความรักมันแบบอยากจะปะทุแล้วอะแบบอยากจะแสดงออกมากเลยว่าเออรักนะ แบบชอบนะ อยากจะมาบอก อยากจะแบบทำให้เธอได้รู้ แต่ทำไม่ได้ เฮ้ย นึกถึงเพลงนี้เลยอะ เธอนี่ เอาเธอ อะไรนะ ถ้าหากในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน ชื่อเพลงว่าถ้าหากมั้งของพี่ตู่ทบพร จะได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆ น่าจะใช่ เอ๊ะ มันมี เออ ใช่ใช่ใช่ ถ้าหากของพี่ตู่ทบทร ใช่ใช่ เพลงนี้เลย ใช่ เขาคิดถึงอ่ะ คิดถึงนะครับ เหมือนแบบอยากกอด อยากฟัด อยากทำอะไรแบบที่เคยทำเมื่อก่อนอะที่แบบเขาเคยแบบทำกับคุณตอนที่เขาแบบมีคุณอยู่อะไรเงี้ย เขาก็แบบอยากจะทำแบบนั้น แต่ก็แบบเฮ้ยทำไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ย แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอะแบบอยากกอด อยากฟัด อยากเหวี่ยง อยากแบบ อยากมีโมเมนต์ดีๆด้วย อยากคุย อยากอะไรอย่างเงี้ย เข้าหาต่างๆ เข้าใจป้ะ แต่แบบว่า นี่ทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> คือเหมือนแบบคนเก็บกดอะให้มันเก็บกดตายไปเลย แบบว่าเก็บกดอะเข้าใจปะ โอ้ยลืมไม่ได้ น่าสงสาร เขายัง move on จากคุณไม่ได้เลยนะ แล้วเหมือนแบบนางอยากมาเว้ย นางอยากคุยอะ แต่ก็แบบว่า ด้วยความถูกต้องอะ บี้ก็เลยมองว่าน่าจะมีคนอะ คนใดคนหนึ่งอะมีแฟนแล้ว คือความถูกต้องมันก็แบบ มันก็บีบบังคับว่าแบบเฮ้ย แบบทำไม่ได้อะไรเงี้ย หรือว่าแบบต่อให้เขาทักมาหาคุณ คุยกับคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันก็ไม่สุดป่ะ เขาก็รู้สึกว่าแบบ โอเค งั้นเบรกดีกว่า เบรกความสัมพันธ์นี้ดีกว่า เพราะว่าทำไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ย ทำไปก็ไม่สุดป่ะ อะไรแบบเนี้ย มาต่อนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกไหม <laughs> บาร์บี้อยากจะเอาเป็นแบบว่าเขาอยากจะบอกอะไรไหมแบบว่าคือตอนนี้เขาน่าจะแบบเก็บกดตายแล้วคือแบบเหมือนพูดไม่ได้แบบอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะทำอะไรคือเดี๋ยวจะรู้ว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรกับเราได้เขาอยากจะทำอะไรแล้วก็เขาอยากจะพูดอะไรกับเรานะคะเอาแบบเขาอยากพูดก่อนนะเขาอยากพูดอะไรกับเราถ้าเขาคิดถึงเราขนาดนี้เขาแบบอยากพูดอะไรกับเราบ้าง ถ้าเขาคิดถึงแบบเก็บกดจะตายอยู่แล้วอะตอนนี้เขาอยากพูดอะไรกับเรา คงได้บอกคำว่าอุ้ยเขายังรักอยู่อ้ายพูดในใจปะ เพลงพูดในใจต้องมาแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ ยังรักอยู่แต่แบบ แต่มันเป็นรักตัวเลือกอะมันแบบอยากยังรักอยู่นะแต่แบบ แต่กลับมาหาเธอไม่ได้นะเพราะว่าแบบเราอาจจะมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีครอบครัวแล้วหรือเธออาจจะมีครอบครัวแล้วคือกลับมาก็เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่แบบอยากให้รู้ว่ายังรักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ยังรักอยู่คือเหมือนแบบเขาพยายามแบบไม่รักก็ทำไม่ได้ลืมไม่ได้แล้วก็เป็นรักสามเศร้าก็มีครอบครัวมีแฟนนั่นแหละ คือเหมือนคนอารมณ์แบบสมองกับหัวใจมันตีกันว่าแบบ เนี่ยเขายังไม่ลืมคุณแล้วเขายังรักคุณแล้วเขายังนึกถึงคุณเขายังไม่เคยลืมคุณเลยอะ แล้วแบบว่าเหมือนแบบเขาอยากจะพูดว่าแบบเนี่ย เหมือนแบบพอพูดแล้วมันจะโล่งเข้าใจป่ะแบบว่าพูดแบบอยากทักอะอยากแบบอยากคุยอะอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่คือขอให้ได้คุยอะแต่มันเหมือนแบบว่าความคิดถึงมันไม่สามารถ express หรือว่าอธิบายหรือว่า ส่งต่อไปได้มันก็ทำให้ตัวเขาอึดอัดเพราะเขาอึดอัดก็คือแบบ เหมือนแบบว่าบางทีก็อยากทักนะแต่แบบ ในใจก็คิดว่าแบบทักทำไมทักแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยแบบทักไปก็เท่านั้นคือเหมือนแบบเหมือนคนที่แบบพยายามไปก็เท่านั้นเพราะว่า เรื่องของเรากับเธอมันอาจจะจบไปแล้วหรือว่ามันไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์ได้คือเขาอะอยากจะบอกว่ายังรักอยู่นะเหมือนเพลงพูดในใจอะแต่แบบเหมือนทำได้แค่เพียงพูดในใจคือแบบไม่รู้อะโหโคตรตรงเลยโคตรตรงกับเพลงนี้เลยแบบว่าอยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอและยังคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเจ็บปวดแค่ฉันพูดได้แค่ในใจเพราะว่าไม่รู้จะพูดไปทำไมเพราะว่าเธอก็คงไม่ย้อนกลับมาคือแบบประโยคนี้เลยเว้ยประโยคนี้เลยที่พี่รู้สึกแบบประโยคนี้เลยที่เขาแบบอยากจะพูดกับคุณว่าแบบทุกอย่างคือเหมือนเพลงนี้เลยจริงๆเนี่ยคือแบบ dialogue เลยเว้ยที่แบบเขาอยากจะพูดกับคุณแบบอย่างนี้เลยเว้ยจริงๆส่วนใครอยากดูส่วนตัวนะถ้าอยากดูแบบ มันจะมีคนแบบเคยมาดูเนาะแบบอยากดูแบบว่าเขาอยากบอกอะไรแบบเป็นเหมือนแบบเหมือนในคลิปเลยอะไรเงี้ยก็สามารถ request ให้บาร์บี้ได้นะคะว่าอยากดูแบบนี้เลยอยากรู้ว่าแบบความในใจของเขาคืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเดี๋ยวมาดูว่าเขาอยากทำอะไรถ้าเกิดเขาทำได้สักอย่างนึงเขาอยากทำอะไรกับคุณ อยากทำเรื่อง18บวกจังเลย ถ้าเขาทำได้เหรอ ถ้าเขาทำได้ เหมือนเขาแบบ เขาไม่ได้แบบอยากทำเป็นทีแรก take reaction แต่เขาอยากจะแบบว่า อยากจะเหมือนแบบเปลี่ยนเวรกรรม เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวเขา เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนให้เราได้มารักกันอะ ประมาณนั้นอะคือแบบเหมือนแบบ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้มัน out of control เขาไม่สามารถทำอะไรได้ แต่แบบว่า สิ่งที่เขาอยากทำก็คือเหมือนเขาแบบเขาอยากภาวนาในใจหรือว่าอยากแบบอยากให้โชคชะตามันพลิกอะว่าแบบว่าสุดท้ายเราคู่กันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเหมือนแบบเขาไม่ได้อยากทำเป็น take action หรือว่าทำแบบ make the effort ก็คือแบบพยายามอะไร เขาไม่ได้อยากพยายามอะไรเว้ย แต่แบบเขาอยากจะแบบ เหมือนไม่ต้องพยายามเอง แต่แบบว่าให้โชคชะตาแบบหมุนแบบ หมุนน่ะ หมุนให้ตัวเขากับคุณน่ะ มีโมเมนต์ร่วมกันอีก หรือกลับมาหากันอีก โดยที่เขาไม่ต้องพยายามอ่ะ เหมือนแบบอารมณ์แบบคนเราคู่กันแล้วมันก็เคี้ยว มันไม่เคี้ยวกันน่ะ นึกถึงเพลงอีกแล้ว เพลงมาอีกแล้ว เพลงมาอีกแล้ว เพลงของหนุ่มกะลาที่มันแบบอยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่า อยากให้เราเป็นแบบเดิมได้ไหม ยังคิดถึงอยู่ ยังไม่หายไป ยังไม่ลบลืมเธอสักที ไม่รู้ว่าร้องผิดหรือถูกนะ เพราะว่าพี่แบบไม่เคยฟังเพลงนี้แบบจริงจัง ขอชื่อเพลงแป๊บนึงนะคะ บิ search ก่อน อยากให้วันเวลา ชื่อเพลงว่าจมของหนุ่มกะลา ประมาณนี้เลยนะคะ เพลงจมของหนุ่มกะลา อีกแล้ววันนี้ได้เพลงเยอะนะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยเราไปฟังเพลงดีกว่า พี่รู้สึกว่ามัน express หรือว่าสามารถที่จะอธิบายเป็นเพลงได้ง่ายกว่า เพราะว่าเหมือนเขาไม่พูดอ่ะ เหมือนเขาไม่พูด ไม่ปล่อยให้ตัวเองรู้สึก หรือแบบทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำ มันก็เลยทำให้เขาแบบเก็บกดแล้วเป็นผีบ้าอยู่ทุกวันนี้ไง เข้าใจป่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่เพิ่มเติมเนาะ เกี่ยวกับ Romance Angel นะคะ นางฟ้า นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก True Love New Love Unrequited Love Your Deserve Love เนี่ย มันแบบ คือความรักอะตอนนี้มันไม่ถูกต้อง มันมีแบบสิ่งที่ปิดบัง หรือว่า คือถ้าเกิดเขามาคุยกับคุณอะมันจะกลายเป็นความรักที่มันไม่ถูกต้อง แล้วแบบมันปิดบัง มันซ่อนเร้น มันแบบ มันทำผิด มันเป็นเหมือนแบบว่า ถ้าเขาจะต้องมาคุยกับคุณ คือบี้รู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เขาอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเขาอะเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยเขาทักมาหาคุณ มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบทำผิดกับคนของเขา แล้วก็ทำผิดกับตัวคุณด้วย หรือถ้าสมมติตัวคุณเป็นคนมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว มันก็ทำให้คุณผิดต่อครอบครัวของคุณ แล้วก็ ผิดกับคนของเขาอะไรแบบนี้มันเป็น complicated ตรงเรื่องของการทำอะไรลับหลัง คือเหมือนคนคนนี้เขาก็เหมือนแบบค่อนข้างอยู่ในศีลธรรมเหมือนเขาก็ไม่อยากทำอะไรให้มันผิดด้วย คือเขาก็เหมือนแบบให้เกียรติคุณเหมือนกันนะ ให้เกียรติทั้งตัวคุณ ให้เกียรติคนของเขา แล้วก็ให้เกียรติตัวเขาด้วย แล้วก็คือเขาอ่ะแบบรู้ว่าคุณอ่ะแบบมีค่าแค่ไหนนะ แล้วก็รู้ว่าคุณอ่ะแบบ deserve love หรือคุณคู่ควรกับความรักแค่ไหน คือบางทีอ่ะบี้รู้สึกว่าเขาอ่ะให้เกียรติคุณนะ คือเขารู้ว่าคุณอ่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดี คือเขาก็รู้ตัวว่าตอนนี้เขาไม่ได้ดีพอ คือเขาไม่ได้อยู่ใน position หรือว่าหน้าที่ หรือว่าสถานะที่จะแบบดูแลคุณได้ หรือว่าที่จะทักแบบมีหน้าทักมาหาคุณอะไรเงี้ย คือการที่เขาทักมาหาคุณหน้าที่เขาแบบมีเจ้าของแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะแบบประมาณว่าแบบ มันไม่ดีหรือเปล่า แล้วก็คุณจะมองเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีด้วย คือเขารู้สึกว่าเหมือนแบบบี้รู้สึกว่าเหมือนเขาอยากให้คุณกับเขาอะพร้อมกันมากกว่านี้ ถึงจะกลับมา แล้วตัวเขาเองก็เหมือนแบบแบงค์ในสมองว่าแบบมันจะมีวันนั้นหรอ เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะแบบมีครอบครัวที่มั่นคงไปแล้ว หรือตัวคุณมีครอบครัวไปที่มั่นคงไปแล้ว คือเหมือนแบบ ถ้ามองในเรื่องของความเป็นจริงอะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย คือเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่ได้อยากจะพยายามอะไร เพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เหมือนถอดใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็หวังว่าแบบวันหนึ่งคุณจะเป็น true love หรือเป็นรักแท้ของเขาที่มันแบบจะสามารถ reunion หรือว่ากลับมาบรรจบกัน คือทั้งที่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ คือเหมือนแบบ อารมณ์แบบ เคยเป็นไหมเวลาเราเจอความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วเราเหมือนแบบเราทำอะไรไม่ได้อะคือนึกถึงเพลงอีกแล้ว วันนี้คือเพลงเยอะเนาะ ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไว้ก่อน ชื่อเพลงว่าภาวนาของ The Toys นะคะ คือทำอะไรไม่ได้อะนอกจากภาวนาว่าแบบถ้าเราไปคู่กันขอให้แบบ มันมี something อะที่ทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่ากลับมาคบกันได้ไหม หรือมีโมเมนต์ร่วมกันได้ไหม คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย ตามนี้เลยที่ Barbie Express หรือว่า Barbie บอก คือมันใช่เลยอะเดี๋ยวเรามาดู ราศีลัคนานะคะ ราศีลัคนาที่มีเกณฑ์มีอิทธิพล มีราศีมีน บาร์บี้ทำไพ่เปียกอะ ราศีกัน ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีสิงห์ มีน กัน พฤษภ สิงห์ ธนู ขอไพ่ข้อความเนาะ เขากับคุณ คุณหรือเขา เขาหรือคุณ ที่จะแบบว่า ไปไหนแล้ววะ <laughs> ที่จะบอกกันและกัน หรือว่าแบบว่า ไม่คุณก็เขา อุ้ย สื่อสารเนาะ ไม่คุณก็เขาแบบบอกกันเนาะ เธอคือกำลังใจในวันที่ท้อท้อ ความฝันกับความจริงนั้นตรงข้ามกันเห็นปะคือความรักของคุณกับเขามันเหมือนความฝันเว้ยมันไม่ใช่ความจริงไง ขอบคุณที่รักกันทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้เองแล้วก็อบอุ่นหัวใจเสมอที่มีเธอในฝัน โอ้ แปลกมากเลยทุกคนตอนแรกบาร์บี้จะใช้สำรับนี้ แต่บาร์บี้แบบหาไม่เจอเว้ยทั้งที่อยู่ตรงเนี้ยคืองงมากคือแบบไพ่อยากจะให้ใช้สำรับนี้แกงบี้มากคือแบบอยู่ตรงนี้บาร์บี้แบบหาเมื่อกี้บาร์บี้แบบหาไม่เจออ่ะ oh my god งงมาก เดี๋ยวดู pendulum นะคะว่าคำตอบ yes or no ใครที่อยากได้ pendulum ก็ add ไลน์มาหาบาร์บี้ได้นะคะของบาร์บี้ชื่อน้องแองเจิลนะคะน้องแองเจิลแต่ว่าลักษณะมันจะไม่เหมือนกันเนอะเพราะว่าอันเนี้ยเลิกผลิตแล้วอันเนี้ยบาร์บี้ได้มานานแบบอยู่นานพอๆกับไพ่ยิปซีเลยนะคะแต่บาร์บี้ไม่เคยมาใช้เท่านั้นเองบาร์บี้ขอตั้งจิตคำถามของบาร์บี้ก่อน อ่ะจูนพลังกันมานะ ตั้งจิตอะไรดีวะ <laughs> ของบาร์บี้บาร์บี้จะตั้งว่าใช่คนที่นึกถึงหรือเปล่า ส่วนตัวคุณคงก็ตั้งอะไรของคุณไปเลยถ้าเกิดว่าใช่นะคะ ให้ขยับซ้ายขวาคุณจะตั้งแบบบาร์บี้ก็ได้นะคะ ถ้าใช่ขยับซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เสียววะเดี๋ยวก่อนนะวางแขนดีๆก่อน ถ้าใครสั่ง pendulum ของบาร์บี้นะคะเดี๋ยวบาร์บี้จะสอนวิธีการใช้ด้วยนะคะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันแขว่งด้วยแบบมันไม่ได้แขว่งด้วยนี่มันแขว่งด้วยตัวบี้เองแป๊บนึงนะ อ่ะน้องแองเจิลค่ะเดี๋ยวบี้ต้องตั้งสมาธิก่อน น้องแองเจิลค่ะเพราะว่าบี้แขว่งด้วยตัวเองไงแขว่งด้วยนี่คือแบบใช้พลังจิตนะเว้ยคือการที่แขว่ง pendulum ต้องใช้พลังจิตนะเว้ยคือไม่ใช่แบบไม่ใช่ pendulum สำเร็จรูปนะนี่ pendulum แบบพลังมือจริงๆนะเนี่ย น้องแองเจิลค่ะแบบใช่หรือไม่ใช่คะถ้าใช่ขยับซ้ายขวาถ้าไม่ใช่ขยับหน้าหลังค่ะ ลุ้นนะเนี่ย โอ๊ย เมื่อย น้องแองเจิลค่ะใช่ไหมคะถ้าใช่ขยับซ้ายขวาถ้าไม่ใช่ขยับหน้าหลังค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนมันยังไม่นิ่ง เหมือนน้องจะไม่ทำงาน ใช่ไหมคะใช่ขยับซ้ายขวาถ้าไม่ใช่ขยับหน้าหลังค่ะ อันนี้น้องทำงานแล้ว บี้ไม่ได้ขยับนะ ไม่เหมือนมันเก่งๆอยู่เลยอะ ถ้าเกิดพลังอันนี้มันใช่จริงๆขอให้ขยับแรงกว่านี้ค่ะ เหมือนจะไปทางใช่ใช่ไหมใช่ขยับแรงกว่านี้ได้ไหมคะ เพราะบี้แบบเมื่อยไงบี้ว่าไม่แน่ใจ แต่บี้ไม่ได้ขยับแขนจริงนะ ใช่แบบขอแรงกว่านี้ได้ไหมคะ โอ้ยเมื่อย ขอแรงแรงอีกได้ไหม ถ้าใช่ขอแบบแรงแบบแรงเลยอะแบบ confirm เลยได้ปะ ก็แรงอยู่นะ โอเค หยุดค่ะ พอแล้ว ไม่ไหวละ <laughs> ใช่นะคะ คำตอบของคุณคือใช่นะคะ โอ้ย เมื่อย ไว้เจอกันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วย ใครที่อยากสั่งอะไรก็แล้วแต่ หรืออยากเรียนไพ่ยิปซี บาร์บี้ก็สอนด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ อยากเรียนคอร์สไหน อยากปรึกษาส่วนตัว อยากซื้อของแอดไลน์นะคะ บ๊ายบาย